สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักริดแสงทิม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง เลขที่สาม วันนี้ผมจะพูดอวยพรวันสงกรานต์ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย เดินทางปลอดภัย ปราศจากทุกโศก สุขภาพแข็งแรง และมีเงินแสนมีเงินล้านใช้ และการงานก้าวหน้า ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุข พบแต่ความเบิกบานสุขใจ เล่นน้ำอย่างมีความสุขและปลอดภัย มีความสุขตลอดปี สนุกสดใส สุขสำราญและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการ คลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกคนครับ และขอให้ถูกหวยร้อยล้าน ขอให้ปีใหม่ปีนี้เติมเต็มไปด้วยความสุข ทุกข์จนเกินไปก็ขอให้ยิ้มรับวันใหม่เข้าไว้ ต้อนรับสงกรานต์สุขสดใสเหมือนทุกวัน เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีความสุข และขอให้มีอายุยืนยาว ร้อยปีครับ ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ดีกว่าเดิม ขอขอให้ครอบครัวมีความอบอุ่น เงินทองไหลมาเทมา พบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครับ ประสบความสำเร็จ ให้มีเงินทองร้อยล้าน มีแต่ความสุข ความเจริญ สมบูรณ์พูนผลในชีวิตและ และขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้นำพาแต่ความสุข และความสมหวังเข้ามาสู่ในชีวิต และครอบครัวของท่านและครอบครัว ข้อสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุข และมีความสุขในสงในวันสงกรานต์ครับ ขอขอบคุณครับ